กรณีที่เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนแย้งประธานรัฐสภาหรือว่าประธานสภาวันมูฮัมหมัดนอมทากรณีที่ประธานสภาสั่งให้ผู้นำฝ่ายค้านแก้ญัตติซักฟอกห้ามแตะชื่ออดีตนายกทักษิณชินวัตรพร้อมกับคำสั่งที่แนบมาในหนังสือนี้ที่ว่า ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการระบุรายชื่อบุคคลภายนอกในเนื้อหาญัตติ อาจทำให้บุคคลภายนอกได้รับความเสียหายเนื่องจากไม่สามารถชี้แจงในที่ประชุมสภาได้ จึงขอให้ท่านแก้ไขข้อบกพร่องดังกล่าวโดยนำรายชื่อบุคคลภายนอกออกจากเนื้อหาญัตติตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แต่เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็ยังยืนกราน ว่า จะอภิปรายหรือว่าจะไม่ถอดรายชื่อบุคคลภายนอกออกดังข้อความที่ว่านี้ครับ เท้งไม่ยอมเตรียมทำหนังสือโต้แย้งวันนอยันเอ่ยชื่อทักษิณไม่ผิดเงื่อนไขรัฐธรรมนูญ เบรกองครักษ์ ฝ่ายค้านซักฟอกตามข้อเท็จจริงเปิดชื่อเลยจะได้ไม่อ้อมค้อม ผมดูแล้วเรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเกมการเมืองของฝ่ายค้านนั่นแหละครับ เพราะว่าฝ่ายค้านอ้างรัฐธรรมนูญแต่ประธานสภาอ้าง ข้อบังคับการประชุมสภาครับ ต่างฝ่ายต่างอ้าง ฝ่ายค้านอ้างรัฐธรรมนูญว่าไม่ผิดเงื่อนไขรัฐธรรมนูญแต่ประธานสภาอ้าง ข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตามหนังสือที่ประธานสภาส่งให้ พรรคประชาชนครับ ดูดูแล้ว ผมจึงบอกว่ามันเป็นเกมการเมืองของฝ่ายค้านครับ จะบอกว่าฝ่ายค้านไม่ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าฝ่ายค้านเคยเป็นฝ่ายค้านมา สี่ปีกว่าๆแล้ว สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ฝ่ายค้านพรรคประชาชนตอนนี้พรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่ในอดีตก็เคยเป็นฝ่ายค้านมาแล้วก็น่าจะรู้ระเบียบประชุมสภา ของฝ่ายค้านอยู่ดีว่าสามารถที่จะเอ่ยชื่อถึงบุคคลภายนอกได้หรือไม่ แต่ครั้งนี้ฝ่ายค้านก็งัดเรื่องนี้ขึ้นมาเล่นครับ แล้วก็อ้าง ข้อบังคับหรือว่าเงื่อนไขรัฐธรรมนูญไม่ผิดสามารถที่จะอภิปรายได้แต่ จะสามารถอภิปรายถึงบุคคลภายนอกได้หรือไม่นั้น ผมว่าเป็นประเด็นปัญหาที่ฝ่ายค้านตั้งใจจะทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานั่นแหละครับ โดยอ้างว่าไม่ผิดเงื่อนไขรัฐธรรมนูญ แต่พูดแล้วดูว่าดูแล้วพิจารณาแล้วมันเหมือนกับว่ามัดมือชกครับ หรือว่าไม่อยากจะได้คำตอบหรอก